บัดนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ <coughs> ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหะเน เคหะวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันธพนาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุส ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจะสุนันตุ ภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตตังกโรธมนุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรคทะอปมตายังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัทชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธินามันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสมะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพพุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติ ภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวัสสะทัสนะสัมปทายะตะ ยัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิตะ วาปิยทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิชฌทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนปะคุมเพยะถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะละมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยาดิยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังธัมมังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุปาจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตทิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานะวิญญาณังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชิวหาอธิตารสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิกายโยอธิโตโปฏฐัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโปฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัต อิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะสะ อาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนานะจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะละภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันตี ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหะหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมกรตะ พมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติ อิทมะโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัจจวัคคียานังภิกขูนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ